สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ เจอกันวันนี้พี่น้องครับวันที่5 ธันวาคมครับ ก็วันนี้เป็นวันพ่อนะครับพี่น้องครับวันพ่อนะครับ ก็อวยพรให้คุณพ่อทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานนะครับพี่น้องครับ เจอกันวันนี้พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง FC มาดู ชวนชม ที่โดนแดดเผานะครับพี่น้อง ชวนชมโดนแดดเผานะครับ <coughs> เราจะต้องแก้ไขยังไงนะครับมีวิธีป้องกันยังไงนะครับเวลาเจอแดดแรงๆพี่น้อง ยิ่งชวนชมโดนแดดเผาแล้วมาโดนน้ำอย่างนี้พี่น้องครับโอกาสที่จะเสียหาย ก็มีสูงเหมือนกันนะพี่น้องครับ <coughs> ก็สำหรับวิธีป้องกันพี่น้องครับเมื่อเราเดินผ่านแล้วก็แค่หมุนกระถางไปเรื่อยพี่น้องนะครับ แต่ถ้าเอาไม่อยู่เราจะต้องทำยังไงพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมแต่งรากต้นนี้ก่อนพี่น้องครับ ชวนชมที่ผมจะเอาไว้ นั่งแท่นพี่น้อง ต้นนี้นี่จะ ไม่ทำอะไรมันเลยพี่น้องครับ จะเลี้ยงให้โตนะครับ จนกว่าจะหาสายพันธุ์ที่ สวยๆนะครับเอามานั่งแท่นไว้พี่น้องครับ จะไม่เอาไปทำไม้สีพี่น้องนะครับ ดูจากโครงสร้างแล้วพี่น้องครับ มันเป็นไม้ดำพี่น้องไม้ดำนะครับ เอาไว้ขยายพันธุ์พี่น้องครับ เวลาหากิ่งแม่พันธุ์ดีๆได้นะครับอย่างพวกดอก ดอกดกดอกพวงพวกนี้นะครับหรือไม้ดำทั้งหลายนะครับ ผมจะเอาไว้เพื่อนั่งแท่น ขยาย พันธุ์ต่อไปพี่น้องนะครับ ราก3เส้นนี้พี่น้องครับนี่ จะตัดทิ้งก่อนนะครับมันเล็ก รากส่วนเกินพี่น้องครับ ผมก็จะตัดมันทิ้งไปนะครับ มีดก็ไม่ได้รับเลยวันนี้ เอาไว้นั่งแท่นไม้ดำพี่น้องครับหรือไม้ดอกดกๆหน่อยนะครับ ที่ไม่ใช่ไม้สีแฟนซีพี่น้องนะครับไม้ตัวนี้ ปลูกเอาไว้อย่างนี้เลยพี่น้องครับ ส่วนชวนชมที่โดนแดดเผาพี่น้องครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็มีทุกที่นะครับ โดยเฉพาะ ชวนชมที่เราชื่นชอบพี่น้องนะครับอยากให้สวยอยากให้งามบางครั้งโดนแดดเผานี่ ท้อใจเลยนะครับพี่น้องครับ บางครั้งเราก็เดินไปเราก็หมุนเอาพี่น้องหมุนกระถางนะครับ อย่าให้แดดเผาอยู่ข้างเดียวนะครับไม่งั้น มันจะ เน่าเอานะครับ เวลาชวนชมโดนแดดเผาพี่น้องครับสิ่งที่ห้ามไปทำก็คือการไป บีบดูนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นแดดเผาสีเหลืองเลย ลองบีบดูมันนิ่มหรือเปล่าไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ถ้าเราไม่ยก เอาไปวางไว้ที่อื่นเราก็หมุนกระถางนะครับ หรือจะไปพักไว้ในแดดในร่มนะครับน้องครับเอาไว้ในร่มสักพักหนึ่งค่อยเอาออกมาใหม่นะครับ ถ้าเรายกไม่ไหวชวนชมต้นใหญ่เหลือเกินจะยกเช่นไรนะครับก็คือ วิธีแก้ไขง่ายๆก็คือสแลนพี่น้องครับสแลนนะครับ ใช้สแลนมา คลุมเอาไว้นะครับพี่น้อง หรือ ไม่มีสแลนก็ใช้ผ้าพี่น้องครับผ้านะครับ เอามาคลุมไว้หน่อยนะครับเหมือนการคลุมรากพี่น้องครับนะ เหมือนการคลุมรากพี่น้องเอาผ้ามา คลุมไว้บางเจ้าจะใช้ผ้าเลยพี่น้องครับ แดดแรงๆนะครับไม่ใช่เฉพาะรากที่จะไหม้หรือเน่า ลำต้นก็เน่าได้พี่น้องเมื่อโดนแดดเผานะครับ เขาก็จะใช้กันนี่พี่น้องครับเอาผ้ามาคลุมไว้เลยนะครับ ผ้ามาคลุม แบบนี้ก็เช่นกันนะครับพี่น้องครับนี่เห็นไหม ผมโชว์รากพี่น้องครับ โชว์รากมันนะครับ ถ้าแดดเผา เราก็เอาสแลนมาคลุมไว้พี่น้องครับเราใช้สแลนหรือผ้าก็ได้พี่น้องเอามาคลุมไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะ ไหม้เอาพี่น้องนะครับ เวลาแดดเผาแล้ว ลำต้นไหม้กิ่งไหม้ไอ้รากไหม้นะครับพี่น้องครับรากไหม้ กว่าแผลเขาจะ หายดีนะครับกว่าชวนชมจะสมานแผล ให้หายดีก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับพี่น้องครับ วิธีง่ายเลยพี่น้องนะครับ เอาสแลนมาคุมไว้พี่น้องครับสแลนคุมไว้นะครับ ไม่ใช้สแลนก็ใช้ผ้าพี่น้องครับเอามาคลุมไว้ แล้วก็รดน้ำปกติของเราแหละพี่น้องนะครับ ไม่ต้องไปปล่อยไว้พี่น้อง ป้องกันเอาเดี๋ยวชวนชม ที่เรารักเราหวงมันจะเน่าเอานะครับพี่น้อง ต้นนี้ นี่ครับพี่น้องครับ แดดเผารอบหนึ่งนะพี่น้อง นี่ ตรงนี้นะครับนี่ แดดเผาไปรอบหนึ่ง ตอนนี้แผลเขาหายดีแล้วพี่น้องหายดีแล้วนะครับ ลอกออกไปแล้วพี่น้องดีนะครับ ที่มันไม่เน่าเอานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งต้นพี่น้องครับ น่าห่วงเลยแหละนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันพี่น้องครับ และผมจะต้อง คลุมด้วยสแลนเลยพี่น้องนะครับจะต้องใช้สแลน มาคลุมไว้พี่น้องครับไม่งั้นนะเน่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นหนักกว่านี้พี่น้องครับนะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูพี่น้อง ต้นนี้มองดูพี่น้องจะเห็นชัดเลยนะครับเพราะว่า ต้นนี้ผมขัดผิวมันนะครับขัดผิว ดูผิวสวยงามนะครับพี่น้องขัดผิวนะครับ แต่โดนแดดเผา จะเห็นชัดเลยนะครับพี่น้องครับนี่ ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆนะพี่น้อง ไม่ใช่ทองนะครับพี่น้องครับแดดเผานะครับ เผาพี่น้อง สิ่งที่ผมจะทำได้ในตอนนี้พี่น้องครับไม่ใช่การถอนขึ้นไปเก็บนะครับ รากก็จะไม่เอาพี่น้องครับนี่รากเส้นนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือการเอาสแลนมาคลุมไว้พี่น้องครับ นะครับคลุมไว้หน่อยพี่น้องนี่นะครับ เราใช้สแลนเนี่ยพี่น้อง อย่างเราจะคุมรากแล้วก็คุมแบบนี้พี่น้องครับนี่ คุมแบบนี้ก็ปล่อยไปนะครับ แต่ว่าต้นนี้เป็นอยู่ด้านบนเลยพี่น้องครับ นี่ก็เป็นไม้นั่งแท่นนะครับพี่น้อง สายพันธุ์อาราบิคัมนะครับ ต้นนี้เป็นอยู่นี่พี่น้องครับ ผมก็จะ คุมไว้แบบนี้พี่น้อง คุมไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวชวนชมเราจะเสียพี่น้อง ถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ป้องกันนะครับ นี่เดี๋ยวจะเสียใจกันทีหลังพี่น้องครับ เราก็ต้องคุมเอาไว้แบบนี้แหละพี่น้องนะครับ ไม่ต้องไปปล่อยไว้นะครับพี่น้องครับ ต้นนี้ก็จะแต่งรากนิดหน่อยพี่น้องครับ จะตัดรากหน่อยเพราะว่ารากเริ่มไหม้แล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับผมตัดออกไปเลยพี่น้องนะครับว่าราก แดดเผาจนไหม้หมดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะใช้สแลนพี่น้องครับใช้สแลนมาคุมไว้ คุมไว้หน่อย แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องนะครับ จะได้ไม่เสียใจนะครับผม น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับเวลาชวนชมเรา โดนแดดเผาพี่น้องนะครับวิธีแก้ไขก็ประมาณนี้พี่น้องนะครับ หมุนกระถางบ้างนะครับ ถ้าโดนแดดเผาแรงๆแล้วก็หาผ้าหรือสแลนมาคลุมเอาไว้นะครับพี่น้อง ไม้เราก็จะไม่เสียด้วยนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับวันนี้จะอยู่กับสองคนตาหลานนะครับพี่น้อง เพราะว่า พวกพี่ๆหลานๆอีก เขาจะไปงานเลี้ยง นะครับวันพ่อพี่น้อง พี่เขยเขาไม่ได้ไปหาพ่อนานละนะครับผมสำหรับวันพ่อนะครับ ก็เลยจะ ไปคอยเอาหลานชายพี่น้องครับไอ้ตัวเล็กนะครับ อยู่สองคน เอาไว้เจอกันใหม่พี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านพี่น้องครับที่เป็นกำลังใจให้สองตาหลานนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่พี่น้องครับ นะครับขอให้คุณพ่อ มีความสุขมากๆนะครับคุณพ่อครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานต่อไปนะครับวันนี้ก็วันของคุณพ่อนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ